สวัสดีครับ อาจารย์นพรัตน์ เสน่ห์นะครับ อาจารย์วิชาเอกภาษาไทยหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาการสอนภาษานะครับ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ คืนสู่เหย้าเข้าสู่ปีที่ 55 ของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับคนนะครับ 55 ปีก็ถือว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ
สอง
สวัสดีครับ อาจารย์นพรัตน์ เสน่ห์นะครับ อาจารย์วิชาเอกภาษาไทยหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตสาขาการสอนภาษานะครับ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับ คืนสู่เหย้าเข้าสู่ปีที่ 55 ของคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับคนนะครับ 55 ปีก็ถือว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ ส่วนรุ่นพี่นะครับที่ได้เรียนหรือศึกษาในคณะศึกษาศาสตร์ตอนนี้รุ่นแรกก็คงจะใกล้เกษียณอายุราชการหรือกำลังเกษียณอายุราชการนะครับ ส่วนน้องๆเนี่ยนะครับก็ไล่มาตามลำดับนะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับ ที่รุ่นพี่คณะศึกษาศาสตร์แล้วก็รุ่นน้องนะครับจะได้มาเจอกันเพื่อสร้างชุมชนวิชาชีพครูสงขลานครินทร์นะครับให้แข็งแกร่งนะครับ ในงาน 55 ปีของเราจะจัดขึ้นในวันที่ 13 สิงหาคมนะครับ ซึ่งในงานจะมีคอนเสิร์ตพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับรางวัลให้กับศิษย์เก่าดีเด่นนะครับและกิจกรรมรวมถึงของรางวัลนะครับอีกมากมายเลย หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกๆท่านนะครับศิษย์เก่าศึกษาศาสตร์ศรีตรังที่กระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศไทยนะครับจะคืนสู่เหย้าพร้อม ๆ กันนะครับในวันที่ 13 สิงหาคมศกนี้นะครับแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ